ทุกทริปมีแต่ความพยายาม ก้าวแต่ละก้าว
มาเร็ว
เพื่อลูกที่สวยงาม
ขึ้นมาต้นเสาถึงแล้วถึงแล้ว
เสากระจึงหลึงนั่นเองนะครับ
ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ
ไม่ได้มาง่ายๆนะขอบอก ลูกเจี๊ยบน้อยทราเวล สมาชิกทุกคน โอ้ไปไหนอะ
ไปนู่นแล้วค่ะ
โอ้นำเลย
นำไปแล้วค่ะ มาถ่ายเสาแดงค่ะ เดี๋ยวมันต้องต่อคิว ตอนนี้เราก็ต่อคิวอยู่กรุ๊ปหนึ่ง
สิบนาทีแล้ว
นานมาก ตอนแรกเขาให้จับเวลาคนละสามนาที อันนี้น่าจะปาเข้าไปสิบนาทีแล้ว แล้วดูคนต่อคิว
อันนั้นนะ โอเค
ดีครับ ดี โอเค ดีครับ
เกรงใจกล้อง
ดี
พ่อจับให้ยกมืออย่างนี้หน่อย
ไปไป
เอ๊ถ่ายวิดีโอให้
เดี๋ยวเขาจะได้